สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนนะคะ จะมาบอกวิธีการปลูกผักคะน้าในกระถางนะคะ ด้วยพื้นที่จำกัดนะคะ ปลูกผักทุกชนิดแม่มะลิซ้อนก็จะปลูกลงกระถางนะคะ กระถางก็ประมาณกว้างประมาณ 8 นิ้วนะคะ กว้างประมาณ 8 นิ้ว บางกระถางก็กว้างประมาณ 4-5 นิ้วนะคะ ก่อนที่จะปลูกคะน้านะคะ เราต้องมาเพาะต้นกล้าก่อน ก่อนที่จะเพาะต้นกล้า เราก็ต้องเตรียมดินเพื่อ เพาะเมล็ดของคะน้าเพื่อให้เขาเป็นต้นกล้าคะน้านะคะ เพื่อเราจะได้แยกลงกระถาง ใหม่ต่อไปนะคะ การเพาะต้นกล้าแม่มะลิซ้อนจะเพาะใส่ถาดหลุมนะคะ นี่เป็นคะน้านะคะที่แม่มะลิซ้อนปลูกไว้ตั้งแต่หน้าฝนนะคะ แล้วก็ตัดกินหลายรอบแล้วค่ะ น่าจะตัดกินประมาณ3รอบแล้ว มีอยู่2ต้นก็แตกแขนงออกมา 4-5 แขนงนะคะ เนี่ยคะน้าเวลาเราตัดเราก็ไม่ตัดทั้งหมด เราตัดเอาเฉพาะ ยอดและลำต้นที่อ่อนๆมันมาผัดนะคะ แล้วก็เหลือไว้ให้เขาแตกยอดอีกก็จะกินได้อีกหลายครั้ง เดี๋ยวเรามา เอาดินใส่ถาดหลุมนะคะ ดินที่แม่มะลิซ้อนปลูกคะน้านี้ก็ใช้ดิน ปรุงสำหรับปลูกนะคะ ไม่ได้ใช้ดินพีทมอส เพราะว่าคะน้านี่ก็จะงอกง่ายอยู่ จะไม่เหมือนผักสลัดนะคะ แม่มะลิซ้อนก็จะเอาดินเตรียมไว้สำหรับ ปลูกผักนี่แหละค่ะ มาเพาะต้นกล้า ดินค่อนข้างจะแฉะ เพราะว่าแม่มะลิซ้อนเติมน้ำลงไปนะคะ ก่อนที่จะเพาะก็เอาดินใส่ถาดหลุม ใส่ถาดหลุมให้เต็ม เมื่อนำดินใส่ ถาดหลุมเต็มแล้วนะคะ ก็ใช้ไม้ตะเกียบนะคะ จิ้ม จิ้มให้เป็นรูๆเพื่อที่จะ วางเมล็ดของคะน้าลงไปนะคะ จิ้มทุกหลุมเลยค่ะ ถาดหลุมนี้แม่มะลิซ้อนก็ตัดออกมาจากถาดใหญ่นะคะ ถาดใหญ่หาที่วางลำบาก แม่มะลิซ้อนก็ตัดออกเป็น4ส่วนนะคะ เพื่อนำมาเพาะต้นกล้า ก็เพาะผักกาดขาวบ้าง กะหล่ำปลีมั่ง แล้วก็กวางตุ้ง นี่ก็จะเป็นคะน้านะคะ เมล็ดคะน้าแม่มะลิซ้อนซื้อไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ นำไปแช่ตู้เย็นไว้ แช่ตู้เย็นได้10 ปีนะคะ เมล็ดคะน้า แล้วก็หยอดลงเลยค่ะ หยอดลงหลุมละ 1-2 เมล็ดนะคะ แม่มะลิซ้อนไม่ได้หยอดมาก ถ้ามันงอกทั้ง2เมล็ดแม่มะลิซ้อนก็จะคัดแยกไปปลูกด้วยกันเลยค่ะ ใส่ให้ครบทุกหลุมแล้วก็รดน้ำนะคะ นี่จะเป็น คะน้ายอดที่แม่มะลิซ้อนได้เพาะไว้นะคะ ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ เพราะว่าดินที่แม่มะลิซ้อนเพาะนั้นมันไม่ค่อยดี ไม่ได้ใช้ดินพีทมอสนะคะ ก็เมล็ดเขาคงดินก็คงค่อนข้างจะแข็งแล้วก็เหนียวนะคะ คราวนี้แม่มะลิซ้อนนะคะ จะมา เอาต้นกล้าจากถาดเพื่อ ปลูกลงกระถาง ใช้หางช้อนแคะออกเลยค่ะ นี่แล้วก็ ปลูกลงเลยตรงกลาง เดี๋ยวหนึ่งกระถางแม่มะลิซ้อนก็จะปลูกหลายๆต้นนะคะ เพราะว่ากระถางแล้วก็พื้นที่วางมีจำกัดนะคะ แม่มะลิซ้อนก็จะแคะแล้วก็ปลูกทั้งหมดนี้เลย ต้นกล้าไม่งามแต่ปลูกแล้วเดี๋ยวก็งามเองค่ะ นี่มีใบแท้อยู่ประมาณ 2-3 ใบนะคะ ใบเลี้ยงอยู่ด้านล่างสุด แม่มะลิซ้อนก็ปลูกได้แล้วค่ะ แม่มะลิซ้อนนะคะ จะปลูกให้ หลายๆต้นในกระถางเดียวกันเพื่อประหยัดพื้นที่นะคะ เขาก็ กระถาง 8 นิ้วนี้ก็ค่อนข้างใหญ่ ก็อยู่ด้วยกันก็ได้ ไม่เป็นอะไร นะคะ ก็ใส่ไป พอใส่ไปเสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวค่อยรดน้ำนะคะ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนก็จะปลูกให้หมดถาดนี้เลยค่ะ น่าจะได้ประมาณ2กระถางค่ะ หลังจากที่ปลูกแล้วนะคะ ก็รดน้ำค่ะ รดน้ำให้ชุ่มนะคะ แล้วก็เอาไปวางไว้ที่ ร่มลำไร ประมาณ 3-5 วันเขาก็ติดแล้วค่ะ แล้วก็เอามาตากแดดได้เลย ถ้ามาตากแดดนี้คะน้าจะโตเร็วมากนะคะ โตเร็วมาก เพราะว่าเขาได้รับแสงแดด คะน้าเป็นผักที่ชอบแสงแดดค่ะ นี่จะเป็นคะน้าที่แม่มะลิซ้อนนะคะ ได้แยกต้นกล้าไว้ได้ประมาณ2อาทิตย์แล้วนะคะ กำลังจะโตกำลังงามเชียวค่ะ นี่เห็นไหมคะ เมื่อเขาโดนหมอกแล้วผิวเขาจะมันสวย เขาเรียกว่าคะน้าโดนหมอก ถ้าผู้หญิงสาวๆสวยๆนี่นะคะ สดชื่น เขาจะเรียกว่าสดชื่นเหมือนคะน้าโดนหมอกนะคะ แล้วก็เห็นไหมคะ สวยมากเลยค่ะ ทราบวิธีปลูกคะน้าแล้วนะคะ ทราบวิธีปลูกคะน้ายอดในกระถางแล้ว หากชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ วันนี้แค่นี้ก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ